เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าในเงามืดของยุคสงครามเย็นเนี่ย นอกจากเรื่องอาวุธนิวเคลียร์แล้ว มันมีความลับอะไรที่มันลึก แล้วก็แปลกยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่อีก เอาละครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกภารกิจลับสุดยอดของ เค จี บี ที่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ มันอาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษย์ที่เราเคยรู้จักไปเลยก็ได้ นี่แหละครับคือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นไปได้จริง ๆ เหรอที่หน่วยสืบราชการลับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอย่าง เค จี บี เนี่ยจะไปเจอร่างของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ที่ถูกดองเอาไว้ในพีระมิดที่อียิปต์ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันแดงขึ้นมาจากสารคดีเรื่องหนึ่งที่ชื่อ The Secret เค จี บี Abduction Files ครับ คือมันออกอากาศแค่ครั้งเดียวเลยนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วในสารคดีก็อ้างว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยหลุดมาจากนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวรัสเซียคนหนึ่ง ที่แอบเอาแฟ้มลับสุดยอดของ เค จี บี ออกมาแฉ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมโซเวียตต้องทุ่มเทอะไรขนาดนั้นกับภารกิจนี้ด้วย เราต้องย้อนกลับไปในบรรยากาศของสงครามเย็นครับ ที่มันนำไปสู่การตั้งโปรเจกต์ลับที่ชื่อว่าโปรเจกต์ ไอซิส ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือ ตามล่าหาเทคโนโลยีต่างดาว ในยุคที่อเมริกากับโซเวียตกำลังงัดข้อกันแบบสุดๆ ว่าใครจะครองโลกเนี่ยนะฮะ โซเวียตก็พยายามหาทุกวิถีทางที่จะชิงความได้เปรียบ และพวกเขาก็เชื่อกันอย่างจริงจังเลยว่าคำตอบสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีสุดล้ำของมนุษย์ต่างดาว ที่เคยมาเยือนโลกเราที่อียิปต์เมื่อนานมาแล้ว คือทุกอย่างมันเริ่มลงล็อกตอนปี หนึ่งเก้าห้าหก ครับ หลังจากวิกฤตการณ์สุเอซโซเวียตก็กลายเป็นพันธมิตรเบอร์หนึ่งของอียิปต์เลย ซึ่งนั่นแหละครับ คือใบเบิกทางชั้นดีที่ทำให้พวกเขาสามารถเริ่มโปรเจกต์ ไอ เอส เอส ได้ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เป็นภารกิจลับที่รัฐบาลอียิปต์ก็รู้เห็นเป็นใจด้วย แล้วก็ทำกันยาวๆไปเลยครับ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็ม ตลอดหลายปีที่ขุดค้นกันเนี่ยทีมของ เค จี บี ไม่ได้เจอแค่ไหชามหรือของใช้โบราณธรรมดานะครับ แต่พวกเขาดันไปเจอของที่มันเอ่อผิดที่ผิดทาง ผิดยุคผิดสมัยไปหมดเลย มันเหมือนเป็นชิ้นส่วนของเทคโนโลยีที่ไม่ควรจะอยู่ในอียิปต์โบราณ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้พวกเขาเชื่อว่าเฮ้ย เรามาถูกทางแล้ว ลองดูของที่เขาเจอกันสิครับ เสื้อผ้าที่ทอด้วยใยแก้วแบบเดียวกับยุคปัจจุบัน อาวุธที่ยังปล่อยรังสีอ่อนๆออกมา ทั้งที่เวลาผ่านไปเป็นพันปี และที่มันหลอนที่สุดเลยก็คือ หน้ากากเงินที่ทำขึ้นมาสำหรับใบหน้าที่ไม่ใช่มนุษย์แน่ ๆ คือของพวกนี้มันตะโกนออกมาเลยครับว่า ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนเรียนกันมาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรตกหล่นไปนะ เอาละครับ หลังจากเจอของแปลก ๆ มาตลอดทาง ในที่สุดก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมด การค้นพบครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้เลย หลักฐานชิ้นที่เด็ดที่สุดที่สารคดีเรื่องนี้เอามาอ้างก็คือ ฟิล์มวิดีโอครับ เป็นฟิล์มที่บันทึกเหตุการณ์การค้นพบครั้งประวัติศาสตร์นี้ไว้ได้ทั้งหมดเลย แล้วเรื่องราวมันพีคตรงที่ว่า ว่ากันว่าฟิล์มม้วนนี้เนี่ยมาเฟียรัสเซียเป็นคนแอบเอาออกมาจากคลังลับของ เค จี บี ซึ่งมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันทั้งน่าเชื่อถือแล้วก็น่าสงสัยไปพร้อม ๆ กัน ภาพในวิดีโอนี่คือลุ้นมากครับ เริ่มจากเจ้าหน้าที่ เค จี บี บุกเข้าไปในสุสานที่ถูกตั้งชื่อไว้เลยนะว่า สุสานของผู้มาเยือน จากนั้นพวกเขาก็ใช้ชะแลงงัดฝาโลงหิน ทันทีที่ฝาโลงเปิดเท่านั้นแหละ มีควันแก๊สพวยพุ่งออกมาเลยครับ ทีมงานต้องรีบถอยกรูดออกไปก่อน แล้วจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่ใส่ชุดกันสารเคมีเต็มยศ ก็รีบวิ่งเข้าไปดูว่าอะไรอยู่ข้างใน และนี่แหละครับคือบทสรุปที่ทำเอาช็อกกันไปเลย สิ่งที่นอนอยู่อย่างสงบนิ่งในโลงศพหินนั่น ไม่ใช่ฟาโรห์ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นร่างของสิ่งมีชีวิตที่ดูแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง และที่ช็อกไปกว่านั้นอีกคือผลตรวจคาร์บอนครับ มัมมี่ร่างนี้มีอายุถึง หมื่นสองพัน ปี โอ้โห นั่นหมายความว่ามันมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ก่อนที่พีระมิดแห่งแรกจะถูกสร้างขึ้นซะอีกนะ พอเอามาเทียบกันให้เห็นจะๆแบบนี้ยิ่งชัดเลยครับ ร่างนั้นสูงกว่า สอง เมตร ซึ่งสูงกว่าคนยุคนั้นแบบคนละเรื่องเลย แล้วในเอกสารลับของ เค จี บี ก็ระบุสายพันธุ์เอาไว้ชัดเจนเลยนะว่า สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ที่มีต้นกำเนิดไม่ทราบที่มา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะการค้นพบมัมมี่ร่างนี้เนี่ย มันดันไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับพีระมิดที่ดังที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งเข้าพอดี ทฤษฎีนี้ว่ากันง่าย ๆ ก็คือการวางตำแหน่งของมหาพีระมิดทั้ง สาม ที่กีซานเนี่ย มันตรงกับตำแหน่งดาว สาม ดวงในเข็มขัดของกลุ่มดาวนายพรานเป๊ะๆเลย ซึ่งสารคดีนี้ก็ชี้ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันอาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงบ้านเกิดของผู้มาเยือนคนนี้ก็ได้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันมีหลักฐานอื่นอีกไหม ที่มายืนยันเรื่องผู้มาเยือนจากนอกโลกในยุคอียิปต์โบราณคำตอบคือ มีครับ แล้วก็เก่าแก่มากๆด้วย หนึ่งในหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่งก็คือทูลีปาบิลุสครับ เป็นบันทึกโบราณสมัยฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ซึ่งในบันทึกเนี่ยบรรยายถึงวงแหวนไฟปริศนาที่ลอยอยู่เต็มฟ้าเลย แล้วก็สว่างจ้าซะยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อีก นี่อาจจะเป็นบันทึกการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ได้นะ และจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆบนท้องฟ้าครั้งนั้น จู่ๆฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ก็กลายเป็นฟาโรห์นักรบที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์ไปเลย แบบว่าขยายอาณาจักรไปได้ไกลแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนี้เนี่ยมันบังเอิญจริง ๆ หรอ หรือว่ามันเป็นผลมาจากการได้เจอกับเทคโนโลยีจากฟากฟ้ากันแน่ แต่ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวมัมมี่ก็ได้นะครับ แต่เป็นตัวสารคดีเองนี่แหละ The Secret เค จี บี Abduction Files ฉายทางทีวีแค่ครั้งเดียวถ้วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็หายไปเลย ไม่มีการฉายซ้ำ ไม่มีทำเป็นวิดีโอขาย หายไปแบบเหมือนกับว่ามีคนจงใจลบมันทิ้งไปจากประวัติศาสตร์เลยแหละครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลยเหลือแค่คำถามให้เรากลับไปคิดกันต่อครับว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราว่ามาเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องแหกตาที่ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงทางทีวีเฉยๆ หรือว่ามันคือความจริงที่อันตรายเกินไป ลึกซึ้งเกินไปจนต้องถูกสั่งให้เงียบ และถูกลบให้หายไปตลอดกาลคำตอบจะเป็นอะไร ก็คงยังเป็นปริศนาต่อไปครับ